考拉宝宝学上厕所。โคอาล่าน้อยหัดเข้าห้องน้ำ 考拉宝宝一直都穿纸尿裤，有了纸尿裤，爱扑腾的考拉宝宝怎么踢腿伸脚都没关系。โคอาล่าน้อยสวมผ้าอ้อมตลอดเวลา ด้วยผ้าอ้อม ไม่ว่าลูกโคอาล่าจะขับถ่ายเวลาไหนก็ได้ 妈妈说：“干干净净的好孩子是不穿纸尿裤的，他会自己在便盆或者马桶上小便，因为他长大了。”แม่บอกว่าเด็กสะอาดไม่ใส่ผ้าอ้อม เขาขับถ่ายใส่กระโถนหรือชักโครกด้วยตัวเองเพราะเขาโตแล้ว 爸爸妈妈终于找来了合适的便盆，不大不小，正正好。ในที่สุดพ่อกับแม่ก็เจอกระโถนที่เหมาะสม ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังพอดี 考拉宝宝很想学会自己在便盆里尿尿，可他总是晚一步。
就是尿在了自己的裙子和连裤袜上。โคอาล่าตัวน้อยอยากหัดฉี่ในกระโถนด้วยตัวเธอเอง แต่เธอมักจะช้าไปหนึ่งก้าวเสมอ ฉี่บนกระโปรงและกางเกงในของเธอ 为了鼓励考拉宝宝，妈妈送给她一件漂亮的小内裤。เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกโคอาล่า คุณแม่จึงให้กางเกงชั้นในที่น่ารักแก่เธอ 第二天，考拉宝宝说：“再见，纸尿裤，我现在也是干干净净的小孩啦。”วันรุ่งขึ้น ลูกหมีโคอาล่าก็พูดว่า ลาก่อนผ้าอ้อม ตอนนี้ฉันเป็นทารกที่สะอาดแล้ว ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ